หลังจากที่ทำสีมานะครับเอาไปเคลมมา เดี๋ยวจะให้ดูผลงานนะครับ คือผมสำรวจดูแล้วแหละอู่นี้ทำดีนะครับทำดีมากๆเลย คือรถใครนะครับที่เอาไปทำสีมาเนี่ยไม่ต้องตกใจนะว่า สีที่ทำกับสีเดิมๆของรถเนี่ย ทำไมสีไม่เท่ากันนี่ไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่ารถเราเนี่ยมันผ่านการใช้งานมานะครับมันก็จะสีมันจะซีดหน่อยนะครับอันนี้สีเดิมนะครับ คือทางอู่เนี่ยเขาพยายามผสมสีให้มันตรงตามสีเดิมของเราอยู่แล้วนะครับเขาจะมีโค้ดสี มีรหัสสีอยู่แล้วนะครับอันนี้คือสีใหม่คือกันชนนะครับ เนี่ยคือสีใหม่เลย เงาวับเลยนะครับอันนี้ทำดีมากๆนะครับ เนี่ยผมให้ดูผลงานนะครับและอีกอย่างนะครับที่สังเกตได้นะครับก็คือว่าตรงบริเวณตรงเนี้ย ตรงใต้โคมไฟนะครับถ้าเกิดว่าทำไม่ดีเนี่ย สีมันจะแตกนะครับมันจะเป็นรอยสีแตกๆอันนี้เขาทำดีนะครับ เนี่ยเก็บสีได้ดีมากๆนะครับ บางอู่นะครับเขาไม่ได้ถอดกันชนเราไปทำทั้งชิ้นนะครับ คือเขาทำกันชนเนี่ยเขาทำคารถเลยนะครับตรงโคมไฟนะครับก็แค่มีตัวกระดาษหนังสือพิมพ์หรือว่ามีถุงมีอะไรมาห่อไว้เฉยๆนะครับสีมันจะไม่เนียนนะครับเวลาทำแบบนั้นนะครับ เนี่ยอันนี้เงาวับเลย ดีมากๆนะครับเก็บสีดีมากๆเลย นี่ทำดีก็ต้องชมนะครับ ถ้าไม่สังเกตใกล้ๆเนี่ยเราจะไม่เห็นความต่างของสีเดิมกับสีใหม่เลยนะครับเนี่ยตรงแก้มตรงนี้ ก็ชิดดีนะครับ เนี่ยสนิทนะครับ แล้วก็เขาก็เปลี่ยนหมุดให้ใหม่นะครับ เนี่ยเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะครับ ไอตัวไหนที่มันหักที่มันแตกนะครับเขาเอาออกให้หมดเลย อีกชิ้นนะครับที่ทำเนี่ยก็คือตัวสเกิร์ตข้างนะครับ เคยทำคลิปให้ดูนะครับว่ามันหลุดมันเอาไปเฉี่ยวยังไงนะครับคือมันขึ้นตัวฟุตบาทนะครับ อันนี้เขาทำให้ใหม่ เนียนมากนะครับ ทำเสร็จก็ล้างรถให้ด้วยนะครับ สวยงามนะครับ ผลงานดีเลยนะครับ เป็นอู่ในเครือ รับหลายบริษัทประกันนะครับแต่ว่าบริษัทประกันที่ผมใช้นะครับก็เข้าอู่นี้ได้นะครับ ใช้เวลาในการทำไม่ถึงอาทิตย์นะครับประมาณ5วันนะครับทำเสร็จ สวยงามนะครับ ผลงานดีนะครับก็ขอชมนะครับ โอเคนะครับก็ให้ดูประมาณนี้นะครับถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ